สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ หลังจากฝนตกไปแล้วนะคะเมื่อคืน เช้านี้เราไปสวนกันค่ะ นี่คือปุ๋ยขี้ไก่ค่ะ ซื้อมาใส่มะพร้าวน้ำหอมนะคะ กระสอบละ 22 บาทนะคะ ตอนนี้ ใส่ที่โคนต้นค่ะ ห่างประมาณ 2 ศอกนะคะ สำหรับปุ๋ยขี้ไก่ก็จะใส่ปีละครั้งค่ะ ที่สวนไม่ได้ฉีดพ่นสารเคมีนะคะ จึงทำให้มีด้วงมาเจาะที่ยอดมะพร้าว แล้วก็วางไข่ค่ะ หลังจากเขาเจาะยอดมะพร้าวเราเรียบร้อยแล้วนะคะ มะพร้าวก็จะตายค่ะ ต้นนี้ได้ปลูกทดแทนต้นที่โดนด้วงเจาะยอดไปนะคะ กว่าเขาจะมีลูกให้เราได้เก็บได้ ก็ตกประมาณ 3 ปีค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ